สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกหักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้า ข้อเท้า หน้าแข้ง หรือส่วนอื่นนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าทำไมกระดูกของเราที่หักนั้นติดดีแล้ว แต่ยังมีอาการปวดอยู่ไม่หายสักที หรือหลังจากการผ่าตัดก็ยังมีอาการปวดอยู่ และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ แล้วเราก็มาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับภาวะที่ปวดหลังผ่าตัดหรือปวดหลังใส่เฝือกหลังกระดูกหักเนี่ยแล้วยังปวดอยู่เนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับในข้อแรกเลยเนี่ยต้องคิดสภาพก่อนว่ากระดูกเนี่ยอยู่ในสุดของร่างกายนะครับเมื่อเกิดมีการหักเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในส่วนต่างๆเช่นเอ็นกล้ามเนื้อกระดูกอ่อนนั้นบาดเจ็บร่วมด้วยได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งผิวหนังอันแรกที่เกิดขึ้นได้เลยหลังจากที่กระดูกหัก หรือดามเหล็กแล้วยังปวดอยู่เนี่ย เกิดได้จากการที่กระดูกนั้นยังช้ำอยู่ครับหรือแม้กระทั่งกระดูกติดแล้วเนี่ยยังมีการอักเสบซ้ำซ้อนอยู่อันที่สองนะครับอาจจะเกิดได้จากมีการบาดเจ็บร่วมแล้วยังซ่อมสร้างไม่ติดเช่นมีภาวะเอ็นบาดเจ็บด้วยอย่างเช่นข้อเท้าหักเนี่ยอาจจะมีเอ็นรอบข้อเท้าบาดเจ็บไปด้วยหรือกล้ามเนื้อ หรือในกลุ่มของผิวหนังหรือชั้นไขมันเนี่ยบาดเจ็บไปด้วยซึ่งกลุ่มนี้แม้กระทั่งกระดูกติดไปแล้วหลายเดือนเนี่ยก็ยังทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เช่นกันครับในข้อที่สามนะครับก็คืออาจจะเกิดจากอาจจะมีพังผืดบริเวณตามข้อต่างๆทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้ไม่เต็มที่อาจให้เกิดการอักเสบจากพังผืดได้เช่นกันครับในข้อที่สี่นะครับอาจจะเกิดปวดได้จากภาวะที่เรียกว่าการปวดจากแผลเป็นนะครับแผลเป็นจะเป็นตรงผิวหนังชั้นใต้ผิวหนังหรือว่าแผลเป็นบริเวณด้านในเช่นพังผืดต่างๆเช่นเอ็น ต่างๆหรือว่าเอ็นรอบๆข้อทำให้เกิดการปวดร่วมได้เช่นกันนะครับในข้อต่อไปที่ ปวดได้นะครับอาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหรือเอ็นรอบกล้ามเนื้อหรือภาวะฟังก์ชันหรือการทำงานต่างๆนั้นเสียไปทำให้การยืดหดได้ไม่เต็มที่ทำให้กล้ามเนื้อนั้นเกิดการหดรั้งทำให้เกิดการปวดได้เช่นกันครับก็นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆของการบาดเจ็บหรือว่าหลังจากผ่าตัดหรือว่าหลังจากที่กระดูกหักแล้วเนี่ยทำไมถึงยังปวดอยู่นะครับก็เป็นสาเหตุหลัก ส่วนการป้องกันแก้ไขนะครับก็จะแบ่งเป็นสองข้อใหญ่ๆข้อแรกคือการอักเสบนั้นยังมีอยู่ถ้าเรารู้ว่าเป็นบริเวณตรงไหนเช่นเป็นกลุ่มบริเวณข้อเท้าเป็นกระดูกเนี่ยเราจะต้องมีอุปกรณ์ประคองในการใช้งานอย่างเช่นในกลุ่มของ ankle lock เพื่อล็อกข้อเท้าไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวคือล็อกทั้งเอ็นและข้อเท้าไม่ให้เกิดการลดการอักเสบในรายที่มีกระดูกบวมเราอาจจะใช้ในกลุ่มของรองเท้า Walker Boot Statos แปด เพื่อลดแรงกระแทกสะสมนะครับ หรือในการใช้อันอื่นที่ช่วยลดการอักเสบต่างๆเช่นการยิงเลเซอร์การใช้ยาลดการอักเสบหรือแม้กระทั่งการประคบเย็นสลับประคบอุ่นนะครับเพื่อให้เกิดการลดการอักเสบและการคลายควบคู่กันไปด้วยนะครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเกิดจากการที่มีผังผืดบริเวณที่รอบการผ่าตัดเช่นอย่างเป็นกระดูกที่ข้อเท้านะครับ อาจจะมีพังผืดรอบข้อเท้าในกลุ่มนี้อาจจะต้องฝึกหมั่นในการฝึกยืดข้อเท้าทำให้ข้อนั้นหมุนได้เต็มที่ อุปกรณ์ที่อาจจะช่วยจะเป็นในกลุ่มของ Night Splint หรือจะเป็นของกลุ่ม Air Product Night Slab เพื่อช่วยให้เกิดการดัดเวลาเท้าเราตกเนี่ยตอนนอนทำให้เกิดการดัดขึ้นทำให้เกิดการยืดของเอ็นรอบข้อเท้าหรือจะเป็นในกลุ่มของน่องนะครับเพื่อให้ลดการบาดเจ็บทำให้เกิดพังผืดนั้นเกิดการขยายเกิดขึ้นครับซึ่งจะกล่าวโดยสรุปว่าการบาดเจ็บ หรือการปวดหลังผ่าตัดหรือว่าในกลุ่มของกระดูกหักแล้วยังปวดอยู่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับหัวข้อแรกคือยังมีการอักเสบคงค้างอยู่จากการที่มีแรงกระแทกสะสมนะครับถึงแม้กระดูกจะติดดีแล้วอันที่สองคือมีการบาดเจ็บของอวัยวะข้างเคียงเช่นเอ็นที่มีการบาดเจ็บร่วมด้วยหรือกล้ามเนื้อหรือกระดูกอ่อนต่างๆสามเกิดจากการที่มีภาวะติดนะครับของพังผืดต่างๆที่ทำให้เกิด การเคลื่อนไหวได้ลำบากและทำให้เกิดการอักเสบของพังผืดและการเคลื่อนไหวที่ติดทำให้เกิดการปวดได้ครับร่วมกับมีการหดตัวของกล้ามเนื้อเลยทำให้เกิดการปวดได้ครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะดังกล่าว ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นนะครับต้องการอุปกรณ์ของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า เช่นรองเท้า Statos แปด Night Splint ที่ใส่นอน หรือ Air Product Night Splint นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ